หนังสือสนทนากับพระเจ้า กับการพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม1ครั้งที่ 25 บทที่ 8 โอเค เอาเป็นว่าผมต้องการเครื่องมือสำหรับความสัมพันธ์ระยะยาว และพระองค์บอกว่าการเข้าสู่ความสัมพันธ์อย่างมีจุดมุ่งหมายเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง ใช่ ให้แน่ใจว่าเธอและคู่ของเธอมีจุดหมายเดียวกัน ถ้าเธอทั้งสองต่างตระหนักกันทั้งคู่ ว่าจุดหมายความสัมพันธ์คือ เพื่อสร้างโอกาสไม่ใช่สร้างข้อกำหนด เป็นโอกาสที่การเติบโตเพื่อแสดงออกถึงตัวตนอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อยกระดับชีวิตสู่ศักยภาพสูงสุด เพื่อเยียวยาความคิดที่ผิดพลาดหรือแนวความคิดอันต่ำต้อยที่เธอมีต่อตัวเอง แต่เพื่อในที่สุดจะกลับไปรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผ่านการรวมวิญญาณของเธอทั้งสอง หากเธอยึดคำสาบานนี้แทนอันเก่าที่เคยยึดถือแล้ว ความสัมพันธ์ของเธอจะเริ่มต้นบนพื้นฐานที่ดีและไปถูกทาง ซึ่งนับเป็นการเริ่มต้นที่ดียิ่ง แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะประสบความสำเร็จ หากเธออยากให้ชีวิตรับประกันแล้วก็แสดงว่าเธอไม่ต้องการชีวิตแล้วล่ะ เธอเพียงต้องการซ้อมบทที่เขียนไว้เสร็จแล้วมากกว่า ธรรมชาติของชีวิตไม่อาจรับประกันได้ ไม่อย่างนั้นจุดประสงค์ทั้งหมดของมันจะถูกทำลาย โอเค ผมเข้าใจแล้วครับ งั้นตอนนี้ความสัมพันธ์ของผมก็อยู่ในจุดออกตัวที่ดีมาก แล้วที่นี่จะทำยังไงให้มันไปต่อด้วยดีล่ะ จงรู้และเข้าใจว่าจะมีความท้าทาย และช่วงเวลาที่ยากลำบาก อย่าพยายามเสี่ยง แต่จงต้อนรับด้วยความรู้สึกขอบคุณ และมองว่าเป็นของขวัญอันสง่างามของพระเจ้า เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะได้ทำสิ่งที่เธอเข้าสู่ความสัมพันธ์และชีวิต เพื่อที่จะทำ จงพยายามให้หนักที่จะไม่เห็นอีกฝ่ายเป็นศัตรูหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามในช่วงเวลาดังกล่าว ที่จริงแล้วจงอย่าเห็นว่าใครหรือสิ่งใดเป็นศัตรูเลย ถึงแม้แต่เห็นว่า เป็นปัญหาก็ตามจึงฝึกฝนเทคนิคการมองทุกปัญหาให้เป็นโอกาสที่จะ ผมรู้ โอกาสที่จะเป็นและตัดสินใจว่า ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร ถูกต้องเธอเข้าใจแล้ว เธอเข้าใจแล้ว ฟังดูเป็นชีวิตที่น่าเบื่อสำหรับผมยังไงก็ไม่รู้ ถ้างั้นเธอก็มองต่ำไปแล้วล่ะ ขยายมุมมองให้กว้างขึ้นอีกหน่อยสิ เพิ่มความลึกให้วิสัยทัศน์ของเธอหน่อย จงเห็นสิ่งที่อยู่ในตัวเองให้มากกว่าที่เธอคิดว่าจะเห็นและเห็นคู่ของเธออย่างนั้นด้วย เธอจะไม่มีวันก่อความเสียหายต่อความสัมพันธ์หรือว่า ใครๆ จากการที่เธอมองเห็น ในตัวอีกฝ่ายมากกว่าที่เขาแสดง ให้เห็น เพราะมันมีอะไรมากกว่าจริงๆ มากกว่า นั้นมาก เพียงเพราะความกล้าของเขานั่นเองที่ รั้นไว้ไม่ให้แสดงออกมาต่อเธอ แต่ถ้าอีกฝ่ายสังเกตว่าเธอเห็นลึกไปกว่าที่เขาแสดงให้เห็น เขาจะรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงออกต่อตัวเธอ ในสิ่งที่เธอเห็นชัด มานานแล้ว ผมคน มีแนวโน้มที่จะทำตัวสอดคล้องกับ ความคาดหวังที่เรามีต่อเขา อะไรทำนองนั้นแหละ แต่ฉันไม่ชอบคำว่าคาดหวัง ที่เธอพูดเลย ความคาดหวังเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ พูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผู้คนมีแนวโน้มที่จะเห็นตัวเองในแบบที่เรามองเห็นเขา ยิ่งเราเห็นบางสิ่งในตัวเขามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพร้อมที่จะเปิดสู่ และเปิดเผยส่วนนั้นออกมา ซึ่งเราเองทำให้เขาได้เห็น นี่ไม่ใช่วิธีที่ ความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมทั้งหลาย เป็นไปหรอกหรือ นี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของขบวนการบำบัดหรือไร ขบวนการที่ซึ่งเราให้ผู้คนได้ปลดปล่อยความคิดที่ผิดพลาด ที่มีต่อตัวเองออกไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังทำเพื่อเธออยู่ตอนนี้กับหนังสือเล่มนี้หรอกหรือ ใช่ครับ และนี่ล่ะ งานของพระเจ้า งานของจิตวิญญาณคือปลุกตัวเองให้ตื่น ส่วนงานของพระเจ้าคือการปลุกทุกคนที่เหลือให้ตื่นด้วย ซึ่งทำได้ด้วยการเห็นผู้อื่นอย่างที่เขาเป็นจริงๆ และโดยการย้ำเตือนว่าพวกเขาคือใคร ซึ่งทำได้สองทางนั่นแหละคือ ด้วยการย้ำเตือน ให้พวกเขาระลึกว่าตนคือใคร ซึ่งยากมากเพราะ พวกเขาจะไม่เชื่อเธอ และ โดยการ จดจำว่าเธอคือใคร นี้ ง่ายกว่ามาก เพราะไม่ต้องอาศัยความเชื่อของพวกเขา ยกเว้นของเธอเอง หากเธอแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะระลึกได้ในที่สุดว่าตนคือใคร เพราะคนอื่นจะมองเห็นตัวเขาเองในเธอ คุรุทั้งหลายถูกส่งมายังโลกเพื่อแสดง สัจจะอมตะคนอื่นๆ เช่น จอห์นแบปติสต์ ขยายความนะครับ มีการ แปลชื่อนี้เป็นภาษาไทยว่าจอห์น ผู้ให้ ปฏิมา คือนักบุญผู้ประกาศล่วงหน้าถึงการมาของพระเยซูและเป็นผู้ให้ศีลจุ่มแก่พระเยซู ถูกส่งมาในฐานะผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บอกกล่าวสัจจะอย่าง เรืองโรจน์ พูดถึงพระเจ้าอย่างกระจ่างชัด ปราศจากข้อผิดพลาด ผู้นำสารพิเศษเหล่านี้จะมาพร้อมความรู้แจ้งที่ไม่ธรรมดา พร้อมพลังพิเศษที่จะ ยักเห็นและได้รับสัจจะนิรันดร์รวมทั้งความสามารถในการสื่อสารแนวคิดที่ซับซ้อนด้วยวิธีที่มหาชนจะเข้าใจได้ เธอเองก็เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเหมือนกัน ผมหรือครับ ใช่ เชื่อหรือเปล่าล่ะ เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับนะครับ ผม หมายความว่าเราทุกคน ต่างอยากเป็นคนพิเศษ เธอทุกคนต่างเป็นคนพิเศษ และอัตตาก็เข้ามาอย่างน้อย ก็กับผม และมันพยายามทำให้เรารู้สึก ร่วมกับถูกเลือกเพื่อทำภารกิจอันน่าทึ่ง ผมต้องต่อสู้กับเจ้าอัตตานี้ตลอด เวลา ต้องหาทางชำระแล้วก็ชำระความคิดถ้อยคำรวมทั้งการกระทำ ใหม่ให้บริสุทธิ์อยู่เรื่อยเพื่อจะได้ไม่รู้สึกว่าตัว พองโต มันเลยยากมากที่จะได้ยินพระองค์พูดอย่างนั้น เพราะผมกลัวว่ามันจะ มีผลกับอัตตาซึ่งผมใช้เวลา สู้กับมันมาตลอดชีวิตฉันรู้และบางครั้ง ก็ไม่ค่อยได้สำเร็จเลยนะ ผมเสียใจที่ต้องยอมรับ แต่เมื่อมาหาพระเจ้าเธอก็ลดอัตตา ตัวเองลง หลายต่อหลายคืนที่เธอ อ้อนวอนขอความกระจ่างวิงวอนให้สวรรค์มอบความเข้าใจอันลึกซึ้งแก่เธอไม่ใช่เพื่อจะได้รวยแต่ด้วยการเพียงร้องลึกซึ้งบริสุทธิ์ใจ เพียงเพื่อจะได้รู้ใช่ครับ และเธอก็สัญญากับฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าหากได้รู้เธอจะใช้ชีวิตที่เหลือทุกขณะที่ตื่นลืมตาแบ่งปันสัจจะนิรันดร์กับผู้อื่นไม่ใช่เพื่อ ได้รับชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ด้วยความปรารถนา จากส่วนลึกของหัวใจที่จะขจัดความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของผู้อื่นเพื่อนำความสุขความยินดีความช่วยเหลือและการเยียวยา เพื่อเชื่อมประสานผู้คนสู่สายสัมพันธ์ของการเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า เช่นที่เธอมีประสบการณ์เสมอมาใช่ ใช่ครับ ฉันจึงเลือกเธอเป็นผู้ส่งสาร เธอและอีกหลายคน เพราะในช่วงเวลาแบบนี้โลกต้องการ แต่อีกมากมายเพื่อป่าวประกาศถึงความเร่งด่วนโลกยังต้องการอีกมากมายเสียงเพื่อกล่าวสัจจะและบำบัดเยียวยาซึ่งคนนับล้านต่างโหยหาโลกยังต้องการหัวใจอีกหลายดวงเพื่อร่วมกันในงานของจิตวิญญาณและเตรียมตัวสำหรับงานของพระเจ้า เธอกล้าบอกตามตรงไหมล่ะว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนไม่ครับ เธอกล้าปฏิเสธ ตามตรงไหมล่ะว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอ มาถึงจุดนี้ไม่ครับ ถ้าอย่างนั้นพร้อมหรือยังกับหนังสือเล่มนี้ที่จะตัดสินใจและเผยแสดงสัจจนิรันดร์ของเธอ และพร้อมหรือยังที่จะประกาศและสื่อสารถึงความรุ่งโรจน์ของฉัน นี่ผมต้องเอาสิ่งที่เราคุย กันในช่วงท้ายๆนี้รวมเข้าไปในหนังสือด้วยหรือเปล่าครับเธอไม่จำเป็น ต้องทำอะไรทั้งนั้นจำไว้นะว่าในความสัมพันธ์ของเราเธอไม่มีหน้าที่ต้องทำอะไรเลยมีเพียงโอกาสนี่ไม่ใช่โอกาสที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิตหรอกหรือเธอไม่ใช่อุทิศตัวตนเพื่อภารกิจนี้รวมทั้งได้รับการเตรียมพร้อมอย่างเหมาะสมมาตั้งแต่ช่วงต้น วัยหรอกหรือ ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้น จงอย่าทำสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแต่ให้ทำเพราะเป็นโอกาสที่จะได้ทำเรื่องการใส่ ทุกอย่างที่เราพูดเข้าไปในหนังสือนั่นล่ะทำไมถึงจะไม่ทำล่ะเธอคิดว่าฉันอยากให้เธอเป็นผู้ส่งสารอย่างลับๆหรือไง ไม่ครับ ผมคิดว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องอาศัยความกล้าอย่างมากที่ใครคนหนึ่งจะประกาศว่าเขาคือคนของพระเจ้าเธอเข้าใจไหม โลกพร้อมจะยอมรับเธอทันที ในเกือบ ทุกฐานะเว้นแต่การเป็นคนของพระเจ้า เป็นผู้นำสารที่แท้จริงน่ะ ผู้นำสารทุกคนของฉันล้วนถูกทำให้เสื่อมเสีย แปดเปื้อน ห่างไกลจากการได้รับชื่อเสียงเกียรติยศ พวกเขาไม่ ได้อะไรเลยนอกจากความปวดใจเธอพร้อมหรือยัง หัวใจเธอเจ็บปวดที่จะบอกความจริงเกี่ยวกับฉันไหม เธอพร้อมจะอดกลั้นต่อการ เย้ยหยันของเพื่อนมนุษย์หรือเปล่าเธอพร้อมจะสละเกียรติยศทางโลกเพื่อความรุ่งโรจน์ยิ่งกว่าของการตระหนักรู้ใน วิญญาณอย่างเต็มเปี่ยมหรือไม่ จุจุ พระองค์ก็ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้ หนักอึ้งขึ้นมาเลยนะครับ เธออยากให้ฉันพูดเล่นเรื่องนี้หรือ เราอาจทำให้มันเบา ขึ้นมาบ้างสักนิดหนึ่งก็ได้ เฮ้ แต่ทั้งหมดที่ฉันทำอยู่นี่ก็เพื่อให้มันเบา ขยายความนะครับคำว่าเบา ในที่นี้มาจาก enlightenment En ทำให้ light คือเบา ment คือการ ด้านหนึ่งเป็นการเล่นกับคำว่าเบา แปลแยกทีละตัวอักษรจะได้ความหมายว่าทำให้เบาขึ้น แต่ความหมายที่แท้จริงของคำนี้คือการรู้แจ้ง ขึ้นน่ะ ทำไมเราไม่จบบทนี้ด้วยเรื่องขำขันสักเรื่องล่ะ เข้าที่ครับ พระองค์มีไหมล่ะ ไม่มี เธอนั่นแหละมี เล่าเรื่องเด็กผู้หญิงที่กำลังวาดรูปสิ โอ้ ใช่ใช่ เรื่องนั้นตกลงครับ วันหนึ่งแม่เดินเข้ามาในครัว พบลูกสาวตัวน้อยนั่งอยู่ที่โต๊ะ มีสีเทียนกระจายเกลื่อน เด็กน้อยกำลังจดจ่อกับการวาดรูปที่เธอสร้างสรรค์ขึ้นอย่างอิสระ โอ้โห ลูกกำลังวาดรูปอะไร ง่วงอยู่จะเนี่ย ผู้เป็นแม่ถาม รูปพระเจ้าเจ้าค่ะ เด็กผู้หญิงแสนสวยตอบในตาแวววาว โอ้ น่ารักมากจ้ะลูกจ๋า คุณแม่พยายามช่วย แต่ลูกรู้ไหมจ๊ะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าพระเจ้าน่ะหน้าตายังไง ก็เด็กน้อยตอบเสียงเจี๊ยวจ้าว แม่ค่อยให้ลูกวาดเสร็จก่อนสิคะ เป็นเรื่องขำขันเล็กๆที่งดงามน่ะนี่ รู้ไหมว่าตอนไหนงามที่สุด เด็กน้อยไม่เคยสงสัยเลย หนูน้อยรู้ชัดว่าจะวาดรูปฉันอย่างไร เอาละ ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้เธอฟัง แล้วเราจะจบบทนี้กัน ตกลงครับ กาลครั้งหนึ่ง มีชายซึ่งจู่ๆก็พบว่าตนใช้เวลาหลายต่อหลายชั่วโมง ในแต่ละสัปดาห์เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง วันแล้ววันเล่าที่เขาวิ่งพาดสู่กระดานและปากกาเพื่อจดบันทึก แรงบันดาลใจใหม่ๆที่เกิดขึ้นบางครั้งก็เป็นเวลาครึ่งค่อนคืนเข้าไปแล้ว ในที่สุดก็มีคนถามว่าเขากำลังเขียนอะไรอยู่ โอ้ เขาตอบ ผมกำลังเขียนบทสนทนา ขนาดยาวของผมกับพระเจ้านะครับ น่ารักมากเลยนะ เพื่อนของเขาพยายามเอาใจ แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้ชัดหรอกว่าพระเจ้าพูดอะไรแน่ ก็ชายคนนั้นยิ้มกว้าง คุณลองให้ผมเขียนให้จบก่อนสิ หนังสือสนทนากับพระเจ้ากับการพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่ม1บทที่ 8 ก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อในบทที่ 9 นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนกราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัยทุกท่านเสริมเติมปัญญาให้นะครับผมขอบพระคุณมากครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ